ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีโดยประมาณ นี่ณร้านพี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศหน้าร้าน มีคนบอกขอรีวิวหน่อยอ่ารีวิว รีวิวอะไรก็ไม่รู้ในร้านเราเนี่ยมี นี่เรามีน้ำขายด้วยนะครับ พักผ่อนโต๊ะอ่านการ์ตูนเล่นการ์ดได้หมด เราจะดูอุปกรณ์มือถือเราก็มีนะครับ เราก็จะมาดูการ์ดเว็บ นี่ การ์ดแวนการ์ดบัดดี้ เดี๋ยวเราไปดูกลางคืนก่อนว่าหน้าร้านพี่เป็นไงเนี่ยสี่ทุ่มครึ่งไม่ได้โม้นี่นะครับ อันนี้คือรถพี่ขับไปซื้อของ วันนี้ทุกมาเต็มหลังไอ้เต็มรถเลย นี่ เอ๊ะทำไมหน้าร้านมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สองคัน มีไรเดอร์อยู่สองคน เราไปดูสิไรเดอร์คนนั้นคือใคร สองคนนี้ครับ เจ้าของมอเตอร์ไซค์สี่ทุ่มครึ่งแล้วครับ เรายังทำการอะไรกันอยู่ทำอะไรอยู่ แยก clan
แย่แค น
จี บี ที สิบสี่ ออกวันนี้ครับ กว่าพี่จะมาแล้วก็จะส่งของเสร็จเรากว่าจะถ่ายคลิปสามคลิป เรากว่าจะเสร็จก็มานั่งแยก clan กันอีก
น้องๆถามมาเยอะเลยครับ ว่าส่งวันไหนส่งวันไหน
น้องๆบอกส่งเร็วหน่อยครับ โอ้โห นี่พี่เร็วเต็มที่แล้วครับนี่สี่ทุ่มครึ่งยังนั่งทำพรุ่งนี้จะส่งให้สำเร็จ
นี่รีบ
คืนนี้ทำให้สำเร็จ แล้วก็ส่งพรุ่งนี้ให้หมด
ครับ
คือร้านเราเนี่ยจะส่งวันต่อวันเลยนะครับ ส่งทุกวันเว้นวันอาทิตย์วันเดียว สั่งวันนี้ก่อนบ่ายสองจะส่งให้วันนี้ ถ้าเกินบ่ายสองจะส่งวันถัดไป บางทีบ่ายสามก็ยังก้อมแก้มได้นะ แต่เราตัดตัดรอบที่บ่ายสองนี่โรงงานพม่า นี่นั่งทำจริงๆไม่ใช่ไรเดอร์สองตัวนะครับ มันเป็นพม่าสองคน เดี๋ยวพี่ก็ไปช่วยกันแพ็คนี่เตรียมแพ็คนี่ ของที่เราเตรียมไว้นี่ นี่เห็นไหมครับ ใส่กล่องไว้ใส่ นี่ครับเราจะใส่ใบลงไปก่อนนะครับ จริงๆเราจะใส่ของก่อนแล้วเราจะใส่ใบ เราจะตรวจใบว่าใบเนี่ยตรงกับของไหมพอตรงเสร็จเราก็ใส่ลงไปใส่ใส่พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมีอีกหนึ่งคนมาตรวจว่าของกับใบเนี่ยตรงกันไหมมันถึงจะผิดยากนะครับ อาจจะมีผิดบ้างแต่ก็ไม่บ่อย เพิ่งผิดมาสามครั้งเองครับ ตั้งแต่ทำมาเนี่ยถือว่าน้อยมาก ไอ้สองตัวนี้มันผัดกันเช็คแล้วก็ผัดกันเมานะครับ โรงงานพม่าอ้าววันนี้แชมป์พรีเมียร์แล้วก็เตะไปเรียบร้อยแล้วรู้แล้วบอลเชียร์ทีมอะไรเฮ้ยเสื้อคุ้นๆน่ะ
ไม่คุ้นไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยใช่เปล่า
ไม่ใช่
เสื้อกับหุ่นคุ้นๆที่มันแมตช์ชิง
มันมันคนละคนกัน
ไอ้ไอ้กวนตีนไรเดอร์อะไรน่ะ
โอ้โหนั่นมันสุดตีนเลยสุดแสบเลยอ่ะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยอ๋อไม่
เราคนดีเราคนดี
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เราคนดี
อาเชียร์ทีมไรบอล
ลิเวอร์พูลครับ
อ๋อ
พูนะ
อ่า
อันนั้นแชมป์แชมป์วันนั้นเขาใส่เสื้ออาร์เซนอลเขาน่าจะเชียร์อาร์เซนอล
ผมใส่เสื้ออาร์เซนอล
ไหนดูซิวันนั้นมันโอทูอ๋อนี่เสื้อลิเวอร์พูลของปลอมของก๊อฟด้วย
ลิเวอร์พูล
พี่ไม่เคยเห็นนะครับ โลโก้เขียวเนี่ย <laughs> ครับโลโก้กลางหน้าอกสีเขียว พี่ไม่เคยเห็นนะครับ มันสมกับเป็นพม่าจริงครับเอาไอ้เหี้ยเชียร์ทีมอะไร
สิบเก้ายี่สิบ
เขาฉัน
เฮ้ยมึงอย่าจัดผิดนะเว้ย ตัวหน้าซองไม่ผิดแต่ตัวการ์ดจะผิดนะเว้ย
เชียร์
เอาเชียร์ทีมอะไรเฮียว
รอยัลพาลาดินไม่ใช่
อ๋อเราชอบอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บริการบริการ
เรามาเล่น เรามาเล่นคาเฟ่นะครับ
เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม
อ๋อ
เชียร์แมนยูนะแหมก็จะบอกได้เนี่ยพี่บอลเขายังโสดนะครับสาวๆคนไหนติดต่อเอาแต่สาวๆนะ
ครับ
ผู้ชายไม่เอา
ก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวคนนั้น
อ่าพี่บอลยังโสดอยู่นะครับไอเฮียวเนี่ยมีแฟนยัง
ไม่เปิดเผยครับความลับครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยความลับ
โอ้ my god
มึงจะยอมดีกับคนทั้งโลกแล้วทะเลาะกับคนคนเดียวใช่ไหม
<laughs>
ตัวโฉมอ่ะ
อยู่ในความสัมพันธ์ซับซ้อน
ตัวโฉมอ่ะ
<laughs> ไปเคลียร์กันเองนะครับเดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะโพสลง
<laughs>
<laughs> ลง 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 channel เสร็จพี่จะลง
นี่อะไรอันนี้อันแรกใช่ไหม
พี่จะลง ครับ
เดี๋ยวกี่อันแล้ว
อันนี้อันแรก
อันนี้กี่อัน
พี่จะลงเฟซพี่ด้วยนะครับคนคนนั้นเขาเป็นเพื่อนพี่ด้วยนะครับ
เฮ้ย อันนี้มันชาโด
คนคนนั้นที่เป็นเพื่อนกับฮิวด้วย
นับผิดแล้วเนี่ย
เอาผิดเลยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ขำ
อย่าผิดนะเว้ย
เอ้ย
เนี่ยดูครับมันก็จะมีสต็อกเนี่ยพวกแยกแคนเห็นไหมครับกล่องไกลๆเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยนี่เนี่ยพวกเนี้ย เห็นไหมครับ นี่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  นี่กล่องตึ๊ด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 นี่อีกสต็อกพี่แล้วมีในห้องอีกนะครับร้านพี่ของเยอะมากนี่ในห้องในห้องเข้าประตูไปทางนั้นนะครับเดี๋ยวพี่ชี้ก่อน นี่เข้าห้องปุ๊บเราไปดูในห้องพี่ไว้เพียบเลยเยอะแบบมหาศาลเลยโควิดขายดิบขายดีเหลือเกิน เหลือเพียบเลย
กิฟฟอนอยู่ไหนครับพี่พงษ์
ไม่รู้เหมือนกันไปไหน
มีแฟนคลับกิฟฟอนด้วยนะในในร้านเราเนี่ย
เมื่อกี้ก็เดินหาอยู่หาไม่เจอ อันนี้จะจัดถึงกี่โมงเนี่ยสี่ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เสร็จไม่กลับใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
ออเดอร์เยอะมากเลยนะครับ น้องๆนะครับ ใครที่ชอบร้านพี่นะครับหรือว่าไม่ต้องชอบก็ได้ดูแล้วถูกใจสนุกบ้างอะไรบ้าง ถ้าดูทาง YouTube เราก็
กดไลค์
กดติดตามกันหน่อยนะครับ
subscribe
Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามเราแล้วถ้าเกิดเห็นพี่ในเพจหรือ Facebook ก็ช่วยกันแชร์เลย เป็นกำลังใจพวกพี่กันหน่อยนะพม่าสองคนง่วนกันใหญ่เลย กูว่างานนี้ต้องมีผิดอะ แต่มันแยกง่ายเป็นแคนมันมันมีแค่สามแคนกล่องหนึ่งอะ นี่เราแยก จี บี ที สิบสี่ อยู่นะ
อ่าแยกง่ายกว่าบัดดี้ไฟเยอะมาก
โอ้พูดถึง ขอแหมขอระบายหน่อยนะแวนการ์ดเนี่ยเวลาแกะมาสี่กล่องเนี่ย แยกแคนได้สบายเลย สมมุติว่าเขาให้มาห้าสิบสองใบนะแล้วมันมีใบที่มันมีสักใบหนึ่งซ้ำมันก็จะกลายเป็นห้าสิบสามใบสำหรับ
มันจะเกินมันจะเกิน
มันจะถ้าตัวไหนซ้ำมันก็เกินให้เลยนะแวนการ์ดเนี่ยพี่เลยสามารถจัดเซตขายได้อันไหนเกินพี่ก็โยนแยกไว้
ตัวเกินไปไหน
อ่า
ตัวเกินไปไหนแล้ว
แต่ถ้าเป็นบัดดี้ไฟนะครับ
วางไว้นั่น
นี่นี่วางนี่
ถ้าเป็นบัดดี้ไฟสมมุติมีห้าสิบสองใบแยก clan เนี่ย
นี่เจอเจอเกินมาด้วยครับ
อ่าไหนดูซิอันนี้นี่แวนการ์ดเกินนะ
อ่าเกิน
ใช่
เกินแล้วเขาก็ไม่ตัดเขาแถมมาเลยใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ติดมาเลย
อ่าตอนเนี้ยถ้าเป็นบัดดี้ไฟจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่า
มันจะหาย
หลัง <laughs> หลังกล่องเขียนว่าห้าสิบสองใบ แล้วถ้าเกิดบังเกิญบังเอิญมังกรสุริยันซ้ำกันใบหนึ่งคือพระการ์ดซ้ำกันสองใบอ่ะ
มันจะมี someone
มันจะมีใบหนึ่งที่หายไป
มันจะมีไป
ไม่รู้ใบไหนด้วยแต่ละกล่องไม่เหมือนกัน
คือ บัดดี้ไฟอาจจะดีอย่างหนึ่งคือเขาจะเรียงรหัสมาให้ เรียงรหัสมาให้ไม่เหมือนแวน แต่ว่า
อ๋อ
ไม่ต้องเรียงแล้วเอาครบดีกว่าเว้ย กูไม่ชอบ
แล้วจะพอไปไหนหายเนี่ยจะเห็นแล้วจะรู้ทันทีเลยว่าเลขมันจะหายไป
อ่าเรานั่งจัดเพราะเพราะเรียงระดับผิดนี่ใช่เลยฮะ
ใช่ใช่
โอ้โหบัดดี้ไฟนี่ อยากจะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วตอนที่เปิดตั้นเนี่ยอยากให้เขามา ดีเบตกันใต้คลิปพี่จังเลยระหว่างคนทำบัดดี้ไฟคนทำแวนเนี่ย พี่อยู่ข้างแวนเลยพี่บอกตรง
อ่า
ไหนเพราะพี่จัด deck มาเยอะเนี่ยไม่
อุ๊ยร่วง
ไม่มีเลยเนอะมีไหม
อ่ายังไม่เคยเจอเลยครับ
มีเสียไหม ยังไม่เคยเจอนะแวนอ่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่แตกเด็กตั้งแต่แยกแคนมาไม่เคยเจอเลย
ขอ ขอชมเชยด้วยใจเลยครับขอเป็นกำลังใจให้คนทำแวนเลยนะครับส่วนบัดดี้ไฟนี่ต้องปรับปรุงกันนะครับ
ต้องบอกด้วยว่าทุกคาตัน
เจอใช่ใช่
ต้องมี
ทุกชุดเลยหนึ่ง
ใช่เจอ
ทุกชุด
carton จะต้องมีไม่รู้กี่กล่องอ่ะบางทีก็หนึ่งกล่องสี่กล่องยังมีเลยนะ โอ้แรกๆพี่ก็แยกแยกว่าจะส่งว่าจะก็ไม่ได้ส่งทันทีพอมันเยอะๆแล้วก็ช่างมันไว้เดี๋ยวเขาไม่เชื่อเรา ก็เลยเอ้า ไม่ส่งดีกว่ามีเป็นตั้งเลยอ่ะ ทำให้เวิร์นั้นเวิร์นั้นแยกไม่ได้เลยใช่ป่ะเก็บไว้ในกล่องเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ขาดหนึ่งใบ
เอา ระบายความในใจเสร็จแล้วเอาพม่าสองคนไปกันแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดีครับ